สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนะครับย้ำนะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวยางปัดน้ำฝนนะครับเอานะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับการที่เรานะครับเลือกซื้อปัดน้ำฝนไปในคลิปที่แล้วนะครับมันจะมีปัดน้ำฝนอยู่สองแบบแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าชนิดไร้โครงสร้างนะครับไร้โครงนะครับอ่าตรงนี้นะครับถามว่ามันไร้ยังไงนะครับมันก็ยังคงมีนะครับเหล็กที่อยู่ข้างในนะครับเหล็กที่อยู่ข้างในตรงนี้จะเป็นเหล็กแบนนะครับเป็นเหล็กแบนเป็นเหล็กสปริงนะครับตัวนี้มันจะเป็นสปริงนะครับอ่าเวลาที่มันทำงานมันก็จะกดลงไปกับพื้นกระจกแบบนี้นะครับอ่านะครับก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับในการที่เราเลือกซื้อปัดน้ำฝนนั้นนะครับ ปัดน้ำฝนเนี่ยอีกแบบหนึ่งนะครับแบบมีโครงสร้างในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเวลาที่เราไปซื้อนะครับเลือกซื้อก้านปัดน้ำฝนมานะครับเขาก็จะแถม อ่าถ้าเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับถ้าเป็นโครงสร้างแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาจะแถมตัวนี้มานะครับนี่ แล้วก็จะแถมตัวนี้มาด้วยนะครับอ่ามามาหลายรูปแบบเลยนะครับมันจะมาหลายรูปแบบเลยนะครับอ่าหัว ก็เรียกว่าหัวต่อนะครับ เวลาที่เราไปซื้อมาเพราะว่าหัวต่อบางรุ่นมันจะเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้บางรุ่นมันจะโค้งงอนะครับอ่าเมื่อเราได้หัวมาแล้วนะครับเราก็สวมลงอย่างนี้นะครับนี่ นะครับพอสวมลงแบบนี้นะครับถ้าเราไปเลือกซื้อมานะครับถ้าเราซื้อเป็นชุดนะครับก็กดลงไปแล้วก็เอาตะขอมาเกี่ยวหรือว่ามาสวมนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็ง้างตรงนี้ออกนะครับง้างออกเลยนะครับนี่มันแงะง้างออกได้แล้วก็เอาตะขอนะครับตะขอมาเกี่ยวนะครับตะขอก้านปัดน้ำฝนมาเกี่ยวหรือว่าจะเป็นแบบเสียบข้างในก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเขามี ชุดต่อมาให้เราสามารถใช้ได้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เราไปซื้อก้านปัดน้ำฝนนั้นนะครับ เราต้องวัดความยาวนะครับต้องวัดความยาวด้วยนะครับว่ากระจก ปัดน้ำฝนตัวเดิมที่อยู่กับตัวรถของเรานั้นนะครับยาวกี่นิ้วนะครับบางรุ่นอาจจะเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาอาจจะเป็น สิบแปดทับสิบแปด นะครับก็คือซ้ายสิบแปดขวาสิบแปดอย่างนี้นะครับ อ่าสิบแปดนิ้วนะ อ่าในรถรุ่นใหม่ๆออกมาจะเป็น สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าสิบเก้า ยี่สิบสองนะครับสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ประมาณนี้นะครับมันก็จะมีอยู่นะครับอ้าวนะครับในเมื่อเราพูดถึงนะครับ ปัดน้ำฝนแล้วทีนี้ถ้า นะครับถ้าบางท่านนะครับเสียดายโครงสร้างเดิมนะครับเสียดายโครงสร้างแท้เสียดายโครงสร้างเดิมนะครับก็ สามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวยางตรงนี้ได้นะครับ ตัวยางปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับเราไปหาซื้อนะครับถ้าเราไปซื้อในแอป นะครับถ้าเราไปซื้อในแอปมันจะอยู่เส้นละสิบกว่าบาทรวมค่าขนส่งแล้วก็ไม่กี่ตังค์หรอกแต่ถ้าเรามาซื้อนะครับหรือว่าให้เขาติดตั้งให้อยู่ตามข้างทางเนี่ยนะครับบางที่ก็หกสิบบางที่ก็แปดสิบนะครับบางที่ก็ร้อยหนึ่งนะครับแล้วแต่เขาจะชาร์จเรานะครับดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนะครับเพราะว่ารถของเราใช้งานมานานยางปัดน้ำฝนมันก็จะเปื่อยแบบนี้นะครับนี่มันก็จะเปื่อยมันก็จะขาดแบบนี้นะครับแข็งกระด้างนะครับปัดไม่สะอาดนะครับเพื่อนๆนะอ่าอันนี้เราก็ต้องนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายออกนะครับอ่าโดยนะครับ ปัดน้ำฝนทั้งสองแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยทั้งแบบมีโครงสร้างและแบบไร้โครงสร้างนะครับเราสามารถซื้อเฉพาะตัวยางมาทำการเปลี่ยนถ่ายได้นะครับเอานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามีวิธีการเปลี่ยนถ่ายอย่างไรนะ ยางปัดน้ำฝนที่เราจะต้องไปซื้อมานะครับมันก็จะมีความยาวนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าก้านปัดน้ำฝนยาวเท่าไหร่นะครับ เราจะซื้อมาสองเส้นเส้นซ้ายกับเส้นขวานี่แหละนะครับเราจะซื้อมาสองเส้นนะเพราะเส้นเดียวมันก็ยาวไม่ถึงอ่ามันยาวเกินถ้าเราไปตัดแล้วอันที่สองมันก็จะไม่ถึงดังนั้นเราต้องซื้อมาสองเส้นนะครับแต่ทีนี้การที่เราซื้อ เฉพาะยางปัดน้ำฝนมาเนี่ยนะครับเฉพาะยางตัวยางปัดน้ำฝนมาเนี่ย ยางปัดน้ำฝนมันก็จะมีอยู่อ่ารู้สึกว่าจะมีอยู่สองแบบนะครับทุกท่าน แบบที่หนึ่งเป็นยางธรรมดานะครับเป็นยางธรรมดาแบบที่สองจะเป็นยาง เคลือบเคลือบน้ำยาให้มันลื่นนะครับดังนั้นถ้าเลือกได้ถ้ามีตัวเลือกให้เลือกแบบ เขาชุบน้ำยาให้มันลื่นนะครับเวลาเวลาที่เราปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับมันจะได้ลื่นมันจะได้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับมันก็จะไม่ ไม่สร้างความฝืดไม่สร้างความหนักหน่วงนะครับมาให้กับชุด มอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับทุกท่านดังนั้นก็เลือกกันสักนิดนึงนะครับเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนถ่ายกันก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเราดูดีๆนะครับเราจำดีๆนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่สามร่องเห็นไหมสองสามร่องเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นเหล็กอยู่หนึ่งเส้นนะครับประกบซ้ายขวาเลยนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเพื่อนๆสังเกตไหมว่าฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งมันจะล็อกหัวไว้แบบนี้มันจะมี สันนูนล็อกไว้นะครับมันจะมีสันนูนล็อกไว้เนี่ยนะครับเห็นไหม มันจะมีสันนูนล็อกแล้วก็เอา หัว ก้านปัดน้ำฝนบีบไว้นะครับกันหลุดนะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งกันหลุดไว้นะครับนะดูดีๆในร่องนะครับมันจะมีร่องนูนอยู่นะครับอ่านะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเราก็ดึงออกมาเลยนะครับดึงฝั่งเนี้ยนะครับ นี่นะครับดึงออกมาเลยนะครับดึงออกมาแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ดึงออกมาเลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับดึงออกมาแบบนี้เลย นะครับเมื่อเราดึงออกมานะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็นะครับได้ซื้อตัวปัดน้ำฝนอ่าตัวยางปัดน้ำฝนมาใหม่นะครับเวลาที่เราไปซื้อยางปัดน้ำฝนมาใหม่เราก็เอาเหล็กออกเนี่ยนะครับเอาเหล็กออกก่อนนะครับเหล็กนะครับเหล็กมันก็จะมีหัวอยู่อย่างนี้นะครับหัวล็อกเหมือนกันนะครับหัวล็อกกันหลุดเนี่ยเห็นไหมนะครับตัวเหล็กมันก็จะมีหัวล็อกกันหลุดอยู่นะครับอ่าตัวเหล็กสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวยางที่เราซื้อมาใหม่นะครับยางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวจุดตำแหน่งล็อกอยู่นะครับ จุดตำแหน่งล็อกกันคายอยู่มันจะมีหลุมลึกอยู่นะครับมันจะหัวตันฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยนะครับ อ่าสองฝั่งซ้ายขวามันจะไม่เหมือนกันนะเวลาที่เราประกอบนะครับ เวลาที่เราประกอบนะครับอ่านี่นะครับเวลาที่เราประกอบนะดูดีๆนะ นี่นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม อ่าเอามองไม่เห็นอ่ากลับด้านดีกว่าโอ้มือใส่กุบถนัดแต่ละพี่น้องนะครับเอานะครับเวลาที่เราประกอบนะครับเราจะประกอบแบบนี้นะครับนี่นะครับเอาลงไปในร่องเลย ลงไปในร่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆเอา มือใส่วัฒนัดเด้อพี่น้องนะครับ เอาลงไปในร่องแบบนี้ก่อนเอามันไม่ลงนะครับผมไม่อยากให้บังนะ นะครับดูใหม่นะครับลงไปในร่องแบบนี้นะครับ อ่าดูดีๆนะครับดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับด้านนี้นะครับ เห็นไหมนะครับเอาลงไปในร่องแบบนี้ นะครับเอาลงไปเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาก็เอาลงไปในร่องนะครับ อ่าเอาลงไปในร่องร่องบนนี่แหละนะครับ พอเราลงไปในร่องเสร็จเราก็รีดให้มันเข้าร่องเลยนะครับรีดให้มันเข้าร่องเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ นี่รีดให้มันเข้าร่องเป็นชิ้นเดียวกันอย่างนี้เลยนะครับเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลย นะครับหลังจากที่เรารีดเข้าร่องแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราก็นะครับเอาด้านหลังสอดนะครับเอาด้านหลังสอดนะครับเอาด้านที่นี่นะครับเราก็สอดเข้าไปเลยนะครับทุกท่านนะครับ อ่าเราก็จะค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับนี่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 นะครับเวลาที่เราดันเข้าไปนะครับ เราดันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้มันอาจจะเลื่อนหลุดนะครับเดี๋ยวเรามาดันเข้าก็ได้นะครับฝั่งนี้มันอาจจะเลื่อนหลุดเราก็ดันเข้าก็ได้นะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เราจัดได้นะครับแล้วเราก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับสอดไปเรื่อยๆนะครับ สอดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ สอดไปเรื่อยๆใครอ่าถ้าอยากให้มันลื่นก็เอาวาสลีนทาก็ได้นะครับมันก็ลื่นแล้วเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับสอดเข้ามาแบบนี้นะครับ สอดเข้าร่องเลยพอมันเข้าร่องลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเราก็ดึงเลยนะครับดึง ดึงมาเดี๋ยวมันก็จะเข้าร่องเองนะครับดึงมาจนกว่า นะครับเราจะดึงมาจนกว่าเห็นไหมมันจะมีร่องอยู่นะครับเห็นไหมเหลือนิดเดียวนะครับเราก็ดึงมาให้มันให้ให้หัวดำๆตรงนี้นะครับให้หัวดำๆตรงนี้มาเข้าร่องร่องสุดท้ายนะครับมันก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ต้องออกแรงกันสักนิดนึงนะครับอ่าอันนี้เข้าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับเข้าไปเรียบร้อยก็ดึงดึงสักนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนะครับอันนี้เป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับแบบมีโครงสร้างต่อไปนะครับเราจะไปเปลี่ยนก้านยางอ่ายางปัดน้ำฝนชนิดที่ไร้โครงนะครับยางปัดน้ำฝนชนิดไร้โครงเรามีวิธีการเปลี่ยนเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยทีนี้นะครับ เราจะเอาออกยังไงล่ะนะครับนี่นะครับในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับทั้งสองด้านซ้ายขวาเลยนะครับวิธีการเอาออกเราก็งัดตรงนี้นะครับงัดดันตรงนี้ออกไปเลยนะครับ นี่ครั้งนี้มันไม่ได้มีอะไรนะครับงัดดันออกไปเลยนะครับอ่า นี่นะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับเรางัดตรงนี้นะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับเวลาประกอบใครอยากหยอดกาวก็หยอดนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับพอเราดันออกมาแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็ดึงออกมาเลยนะครับดึงยางตรงนี้ออกมาเลยนะครับนี่ นะครับเราดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับอืมนี่ดึงออกมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นยางนะครับเวลาเราประกอบก็ก็เอาสอดกลับเข้าไปอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับสอดเข้าไปเลยนะครับอ่าตาไล่เหรอพี่น้องนะครับ เราก็สอดแบบนี้เหมือนเดิมแหละนะครับคว่ำหน้าลงนะครับแล้วก็เอาสอดร่องบนสุดนี่แหละนะครับตรงนี้จะเป็นโครงสปริงนะครับอ่านะครับเราก็สอดเข้าไป แบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับ อ่ะนะครับเราก็สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับไม่ได้มีอะไรยากนะครับสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปอันนี้มันขาดแล้วล่ะนะครับ เราก็สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเข้าไปจนสุดแบบนี้แหละนะครับมันก็จะไหลลื่นเข้าไปเลยใส่วัสลีนสักนิดนึงนะครับอ่านี่เราก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับพอดันเข้าไปสุดแล้วก็จัดตรงนี้นะครับจัดตำแหน่งตรงนี้ให้มันเข้าสักนิดนึง นะครับอ่าดันเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็เอา อ่าหลังจากนั้นถ้ามันยาวเราก็ตัดนะครับถ้ามันยาวเราก็ตัดแล้วก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปเหมือนเดิมนี่แหละนะครับมันก็จะมีล็อกให้สวมอยู่ นะครับเพื่อนๆนี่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 นะครับ กล้องก็ไม่อยากจะโฟกัสไม่รู้เป็นไรวันนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็หยอดกาวใครจะล็อกก็ล็อกเลยนะครับล็อกด้วยกาว <laughs> นะครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางในการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับทุกท่านนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอ่านะครับ เอาหลุดไปไหนแล้วล่ะ อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ยาวแล้วยาวแล้วคลิปผมพี่น้องนะครับ อ่าหลุดนะครับ ตรงนี้นะครับก็เสียบเข้าไป อ่าก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางในการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนด้วยตัวเองง่ายๆนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ